เสร็จแล้วครับ ที่แขวนตะเกียง Coleman นะ เรียบร้อยแล้ว ผมทำจากเหล็กเหลือใช้นะ พอดีผมมีเหล็กกล่องนะ มีเหล็กกล่องเหลืออยู่ นี่ไง เป็นแบบไหน นี่ครับ ผมมีฉากอยู่ ผมก็ยิงน็อตเข้าไปเลยครับ เอาเหล็กมาแขวน ตัวเอสมาแขวนข้างหน้านะครับ ก็สามารถห้อยตะเกียงได้แล้วครับ นี่ อันนี้ผมอยู่ข้างโรงเห็ดนะ พอดีฝนมันตกปล่อยๆนะ นี่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ เอามาให้ดูกันครับ อัปเดต ว่าได้ทำแล้ว เดี๋ยวค่อยเอาไปติดตั้งกับ Mazda นะ ว่าจะเสียบตรงไหนอะไรยังไง เดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้ผมทำสำหรับปักลงพื้นดินนะ นี่ไง ลงไปประมาณ สี่สิบ เซน ตอกได้นะ ใช้ค้อนตอกลงไปนะครับ ดินนุ่มก็กดลงไปครับ ก็ไม่ยากอะไรนะ โอเคครับ ก็จะให้ดูประมาณนี้ มาลองจุดมาลองแขวนกันดูทำเสร็จแล้วนะครับ อันนี้บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ผมอยู่หลังฟาร์มเห็ดนะ โอเคครับ ขอบคุณครับ